มีนากะลง
ไป
ไปอีกเด้อป้าลุง เอ้ยนากะลงบาดชนากะลงเอ้ยเดือนกะลง พอบุญกะลงพอตู้ไม่ตู้กะลง บาด บาดกะลงมาลูกบอก พอบุญกะลงเอ้ยพากะลงเอ้ยคุ้มกะลงไอ้ทองกะลง
ไปบื้อนะ
เออ
วุ้นไปบื้อ
พอบุญ เปิดหนังเตี้ยวแม่เนี่ย เปิดหนังเตี้ยวแม่เนี่ย แม่สิมาเนี่ยเปิดแม่กระปุกมันนะ เอาจับกันจับได้แม่สิหมุนเด้อ เอาเอามาแม่แม่สิมัดให้นี่ โอ้เก่งจังเลยสวยจังเลย
ไอ้นายุกดู มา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  ดู
แบ่งไอ้พางเด้อชำไอ้พางมีมัดเด้อ จะชื่อให้สองถุง งามบองามบอมีสียังไง บอกป้าลุงนะว่าจะลงทูจ้า ว่าจะไปทูจ้าแล้วป้าลุง เอาลูกหลานอย่าฮุบออกมาลูกหลานอย่าฮุบออกมาหลายได้
อ่ะ ปูปูปู ปูปูปูนี่ยัง
อืมลูกคือเอาออกมาหลายแท้
โอ้ยไม่ดีไม่ดีออกไปออกมาก็เลยไม่เอาเลย
สิมาโอยมาเอวได้อ้าวเก็บใช่
อืม
เฮ้ยคือเห็ดเนาะนี่นะ
เก็บไปมา
มาแล้ว มาแต่งเจ้าข่อยยังไม่แต่งนี่ยังใส่ชุดนอนอยู่เลยนะ เมื่อคืนนี่หลาซาผมบ่ นะ บ่เลย อู้
มากผม
เดี๋ยวทำอะไรเอาเลยแป๊บนึง
เออ
ปลุกเพิ่นพี่น้องเลยอยากนอน ปลุกเพิ่น นะ กินบ่ข้าว นะ กินข้าวบ่ลูก กินข้าวไหม นอนแล้ว
กูไก่ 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 กูไก่
ขนมอาทองเอาให้เพิ่นมากินให้พี่น้องเลยนะ พอไอ้สาธิตผักมาให้
อร่อยไหม
ฮะ นะอีกข้างนี้
ครั้งแรก
ข้างนี้กันมันแล้วเลย โอ้จะมาง่วงแล้วนี่ คือว่าหากระตื่นนอน ปลุกเอาเพิ่นเลยพี่น้องเลยเนาะ เพื่อแต่งตัวเพื่ออาบน้ำให้เพิ่นค่ะ
ตุ๊ตุ๊ตุ๊ ตุ๊เด้อ
โอ้ดูจะถอกไอ้ลูกแม่กี่ข้านเก็บได้
แบบ แบบ แบบ
จะมาโทรบอกตู้ให้ ตู้ให้มาเอาขนมปังนั่นพ่อบุญมาแล้วพี่น้องเนาะเมื่อคืน ฮอดตีหนึ่งเกือบตีสอง
ที่จังปาเปี
ฝนตกห้าม ไป ฝนตกห้ามมาเลย ตกห้ามใส่บาตรได้นี่ ใส่บาตรแล้วกันเด้อจึงตกจ้ะ ตกแล้วก็ไปเอาปลาเลย เอาสีเหลืองสีดำ สีเขียวสีเขียว นั่งอยู่นั่งนี่สีดำกินบ่ข้าวกินบ่แม่จะติดข้าวมาให้ กินข้าวเนาะบาดเนาะ ใช้มึงเงยหน้าขึ้นมึงดู งามหรือว่างามหรือว่าเบิ่งหาเงยหน้ามึงดูใช้ งามแบบถามป้าลุงก่อนป้าลุงวาดงามหรือบ่ค่ะวาดงามหรือบ่พ่อบุญก็ตื่นนะ พ่อบุญก็ตื่นนะ
ไหม
พ่อบุญลูกสวยไหม พอไว้ไอ้พอว่าว่าอะไรอื้ออื้อสิบ่พอว่าอื้ออื้อบ่ พอว่า สวยจังเลย ถุงเงินมีขนมนี่แหละว่าปลาของป้า ฮะเก็บให้เบิดเลยนี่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 เก็บให้เบิดเลย เร็วๆ ฝนสิตกห้ามไหนนี่นะสิใช้บาทแล้วอยู่บ่ เอ้าเก็บไปแบบ
ท้องไปบ่
ไอ้ทองไปแล้วไอ้ทองไปใส่อยู่พุ่น มันช้อนอยู่ หืม ผมลายแท้ ได้ยัง
เรื่องหนัง
ได้ยัง
เรื่องหนัง
ได้สิบสาม
ที่จำ
สิบสาม เลขไก่กุ๊กว่าได้ออกวานนี่นะ เอ๊ยยังจะออกนะกุ๊กกุ๊กบอก มาแล้วติบะ แน่บอกแบบกูซื้อติบะ ไปเอาแป้งมาทาให้กูเด้อแม่เอาแป้งมาทาให้กูเด้อ ทาบ่แป้งนะ ทาบ่แป้ง แม่เอามาให้กูเด้อ แม่เอาแป้งมาทาให้ว่ากันเลย เนี่ยมันรุดเลย แม่เอาแป้งมาให้นะ ทาไหม เดี๋ยวตู้ตู้ลงไปเห็นหอมแปรกแปรกได้ไหม โอ้ย <laughs> ติดตาเลย เบิ่งหาเบิ่งหาหน้ามาก่อน เดี๋ยวว่าเขาตาจ้ะ อุ้ยอุ้ยหอมแน่นี่ชื่นใจจังเลย
มาตาไปเลยตอนนี้
เออแม่จอยไปใส่ชุดงามก่อนเด้อ จอยไปใส่สิทธิ์ก่อนเด้อ อ้าหมดครบข้อลูกก่อน เรื่องนี้เป็นใช่ไหม ยุงบอลหมดครบ ฮะ
แม่ มุดทบ
ขอบใจแม่ก่อนแม่แม่แต่งตัวให้งามนั่นน่ะขอบใจแม่ก่อน
ได้
เอาหอมแม่แม่หอมแม่ก่อนหอมแม่ให้ชุดๆก่อน อืม จุ๊บ อันนี้ มาแม่ห่อบาตรแบบนี้อืมชื่นใจชื่นใจ ชื่นใจชื่นใจ แม่งามหรือว่างามบ่แม่จ่อยนะมึงรู้นี่แม่จ่อยท่างามเลยงามเลย อุ้ยงามมาสู่วาดเลย วาดสวยที่สุดในโลกเลย วาดสวยที่สุดในโลกเลย แม่ไปเอาข้าวมาให้ก่อนลูกเลย แม่เอาข้าวมาให้ลูกกินก่อนเลย
ตัวไปได้หนึ่ง
เออ
ตัวไปแล้วเนี่ย
แม่เอาข้าวมาให้ก่อน เอาลูกอ่ะ แม่มาเอาข้าวมาให้ก่อนเด้อ กินไหม แม่เอาที่ข้าวก่อน เอามา กินข้าวกันจังลง เพื่อจะได้ขึ้นมา อืม มา มาแม่สปอน ปิดไว้ค่ะ เอามาพามากินข้าวไป เอามาพากินไหมลูกไป พากินข้าว ทำมาอย่างเพื่อนเคี่ยวไป เที่ยวเหรอเที่ยว เอาคือใคร คือคือใคร อืมปุ้ยลองกินปุ้ย อ่ะ แม่บอกว่ายังแม่สิสิหนังใช่ อ่ะลูกอันนี้นี่เริ่มแม่สิให้เด้อ ตอนนี้น้อยตอนนี้น้อย อ่ะลูก อืมลูกคือเห็นแนวนี้ ลูกคือเห็นแนวนี้ ลูกอิ่มแล้ววะ ไปเลย มากินไม่อิ่มไหมลูก ลงไปไปอยากข่าวแล้วฮะ อิ่มนะ บาดอิ่มนะบ่ หืม เพื่อนก็หมุนให้แม่เมืองลูกหมุนให้แม่เมืองลูกหมุน หมุนให้แม่เมืองงามบ่ หมุนอ้างามแท้อ้า ต้องงามแท้ สวยจังเลย สวยที่สุดเลย อืม เอาเต้นให้แม่เมืองอยู่บ่นี่ ตืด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 อยู่บ่นี่ จิแม่พาเขาเนี่ยมาอยาก จีนแห่งยังเลยอะมันกล่อง <laughs>
เออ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 
บาดพ่อตัวมาแล้วบ่บาด
ชอบ กินบ้า
ไอ้ห้องกินซีนมากบ่
อาทองยังมาตื่นมา
อ้าทากระแป้งบ่
อาทองยังมาตื่นบ่เขานะ ตื่นแล้วอ่ะตื่นแล้ว
บ้าตัวยากกินนะบ่บ้า อิ่มนะ
พ่อ พ่อถูก
พออาบน้ำอยู่ พออาบน้ำอยู่แล้ว
ปัง เอองามแท้นี่เออใส่สีติ๊กตัวเลยค่ะสู้ซะ
<laughs> เอาสติ๊กมาทาไป นี่คายถังขยะลูกคายถังขยะเด้อใช่กับถิ่มออกหน้าต่างผู้ให้มาปุยกินถิ่มออกนอกผู้ ถิ่มออกนอกผู้ปุยกินอยู่หรอก โอ้อ่างเปลี่ยนชุดอีกแล้ววู้ <laughs> หามได้ยักชุดแล้วบาดมานี่แม่ยังไม่ได้ไล่อยู่ ไม่ได้เปลี่ยนอยู่ พอบุญยังอาบน้ำจวกจวกอยู่ อ่ะ
แล้วต้องห้ามบ่น้องว่า ตกอยู่แล้วมาเบิ่งมื้อนี้
ต้อง
ไปดี เนี่ย
อ่ายังบ่ตื่นบ่เพิ่นว่าได้
เฮ็ดนางงอกกระตอนอยู่นะ
เออหาไปเฮ้ย ฮะ
มักแตก
เสร็จมาหาอาทิตย์บ่
แกะโอ้ย
ไปชาพี่น้องเลยเนาะป้าจ่อยก็ไปหาแต่งตนแต่งตัวก่อน
คิดอยู่
ขอบคุณขอบคุณละลายป้าลุงเอ้ยคลิปนี้ก็แต่งตัวก่อนลงใส่บาตรแต่งตัวให้น้องวาสนาเนาะคลิปนี้ก็ไปแล้วสบายด
ยังนางงอีกกระตอนอยู่นี่ ฮะ
<laughs> แต่งใหม่ละ
เออ
มาได้บาท